เล่น northern crosses กับแม่
แม่
Wrong spot. Okay. ถ้าน้องจี้ไปนี้มาม่าก็ไปนี้ ไปไหนดีมาม่า Wrong spot.
ว้า ว้า ใจใจ win ใจใจชนะ
น้องจี้ทำแบบนี้ น้องจี้บอกมันทำแบบไหน มันจี้เขียน
เขียนชื่อหมาม่าเหรอ
ครับแค่นั้นแล้วก็ชนะเยอะเท่าไหร่น้องใจ
น้องใจชนะไปหนึ่งมาม่าหนึ่ง
โอเค dot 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 โอเค dot dot ชนะเท่าไหร่ครับโอเค 5 ขวบห้าน้องจี้5 ขวบเฮ5 ขวบ
อะไร5 ขวบ OX น้องใจเขียน15ลงไปในช่อง โอเค เขียนต่อสิ
จี้ไม่ได้เขียน15
เขียน5โอเค
ใช่เขียน5 15ก็ได้
จะ OX จะอะไรวงกลมจะอะไรก็ได้ แต่เป็นเลขตัวเดียวที่น้องใจเริ่มต้นใช่ไหม
ก็ 15 ตา wrong spot ถ้าน้องจี้ไปนั้นมามาไปนั้นแล้วก็มามาไปนั้นแล้วมามาไปนั้นดูจริง
อ๋อใจใจวันแล้วชมหน้าผู้ชนะ No one win ไม่มีใครชนะ
อีก3 เกมน้องจะไปตรงกลางเน้นครับ
ได้เลย
ไม่มีใครชนะ
อือฮึ
ตรงกลางถ้ามีใครตรงกลางมันจะไม่มีใครชนะเลยครับ
ครับ
ตา นี่ถ้ามาม่าไปเน้นมาม่าไปเน้นเลยมาม่าไปเน้นได้แต่มาม่าไม่น้องจะก็ทำนี่ น้องจะไปก่อนทำไมดีน้องใจ
<laughs>
หนึ่ง เกะ มาม่าทำสองได้ไหม next game ทำสอง
โอเค อันนี้แหละทำสองได้เลยอ่ะตามลูก request ตามลูกร้องขอ
สอง ฮ่าฮ่าน้องจะไปเน้นแล้วก็น้องจะไปเน้นได้
โอ้
น้องใจชนะ
โอ้เก่งจังเลยใจชนะเพียวๆเลยใจชนะตลอดเลย
น้อง
โอเคเสร็จแล้ว9 เกม
พ่ อเก่งกว่าน้องใจพ่อเก่งกว่าน้องใจพ่อชนะเยอะกว่าน้องใจคิดว่านะ
น้องใจก็เก่งลูก
น้องใจเก่งแม่ไม่เก่งพอแต่ใจสู้พ่อ
<laughs>
แต่บางทีน้องใจก็สู้พ่อได้นะ
ครับ <laughs> บายบายครับ
บ๊ายบาย